หลายท่านอาจจะมีแผนที่กำลังจะสร้างบ้านหรือโรงงาน และอยากทำพิธียกเสาเอกเสาโท แต่ไม่มีความรู้ด้านนี้เลย และไม่ทราบว่าจะต้องเตรียมอะไรที่ใช้ในพิธี ให้สิริมงคลออแกไนซ์ดูแลคุณครับ สิริมงคลออแกไนซ์ยินดีให้คำปรึกษา ตั้งแต่ก่อนวันพิธี ดูฤกษ์มงคลที่เหมาะสมสำหรับแต่ละท่าน กำหนดหลุมสำหรับลงเสาเอกเสาโท จัดเตรียมของเซ่นไหว้บวงสรวง รวมถึงเตรียมของใช้ทำพิธีที่จะใส่ลงไปในหลุมของเสาเอกเสาโทด้วยครับ ในด้านการทำพิธีทางเรามีพราหมณ์ชำนาญการ จึงมั่นใจได้เลยว่าพิธีลงเสาเอกเสาโทของท่านจะถูกต้องตามหลักการอย่างแน่นอนครับ เสาเอก เสาโท เป็นโครงสร้างที่มีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรืออาคาร เพราะทำหน้าที่รับน้ำหนักของอาคารหรือบ้านเหล่านั้น ถ้าเป็นความหมายในเชิงความเชื่อ เราก็เชื่อกันว่าเสาเอกและเสาโทนั้น แสดงถึงความมั่นคง เป็นการแทนสัญลักษณ์ของความเป็นผู้ชายที่เป็นผู้นำ มีความแข็งแรง เปรียบเสมือนพ่อ ซึ่งเป็นช้างเท้าหน้าของบ้าน ปกป้องดูแลครอบครัวและคนในบ้าน ให้อยู่ดีมีสุขนั่นเองครับ ตามโบราณกาลเชื่อว่าการนำเสาเอกเสาโท ลงตามกำหนดฤกษ์มงคล จะทำให้ร่มเย็นเป็นสุข ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป และเพื่อให้การก่อสร้างดำเนินการอย่างราบรื่น ไม่มีอุปสรรคใดๆ สำหรับของใช้ในการทำพิธีในวันนี้จะใช้ชุดบวงสรวงไซส์ L ของเซ่นไหว้ครบเซต ผลไม้ พืช ธัญพืช น้ำสี ชุดพานขมา หมากพลู ราชวัตร และของใช้ที่จำเป็นสำหรับการลงเสาได้แก่ ไม้มงคล สำหรับใช้ตอกในหลุม อิฐมงคล แผ่นเงินนาค สำหรับใช้วางในหลุม พลอยมงคล ใบเงินทองนาค ข้าวตอกดอกไม้ สำหรับโปรยในหลุม เข็มขัดเงินทองนาค ผ้าสามสี ผ้าขาวม้า ต้นกล้วย ต้นอ้อย และทราย สำหรับใช้ผูกเสาเอกเสาโทครับ ในวันทำพิธี พราหมณ์จะให้คำแนะนำ ชี้แนะทุกขั้นตอน เพื่อให้พิธีถูกต้องตามหลักการ อย่างไรก็ตาม พิธีลงเสาเอกบ้านนั้น เป็นพิธีที่ทำขึ้นตามความเชื่อและความสบายใจของผู้อยู่อาศัย โดยถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี เสริมความเป็นสิริมงคล เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยนั้นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณ คุณอภิญญา ที่ไว้วางใจให้สิริมงคลออแกไนซ์จัดชุดบวงสรวงพิธียกเสาเอกเสาโทในวันนี้ครับ พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นำชีวิตให้รุ่งเรือง สิริมงคลออแกไนซ์